พี่น้องเบิ่งเห็ดดอกกำลังงามจ้ะ อันนี้เพิ่นเอิ้นเห็ดอันปวกน้ำฝนนะคะ มันจะออกมองละดอกสองดอกค่ะพี่น้องสาวแนนกำลังมาเก็บเห็ดค่ะมื้อนี้อุ้ยมีแต่ดอกงามๆค่ะพี่น้อง โอเค นี่ค่ะพี่น้องโอ้พี่น้องพออีกแล้วค่ะ พออีกแล้วพออีกแล้วอุ้ยดอกนี้งามค่ะ อุ้ยดอกนี้งามค่ะพี่น้องเห็นไหม งาม โอ้ ขายาวค่ะค่ะ อุ้ยสุดยอดงามอีหลี เบิ่งสะอ่อนเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้องพ่ออีกแล้ว อุ้ยขายาวมาก อุ้ยแบง เอ้าพี่น้องขายาวค่ะมีสองดอกอยู่น้ำกัน นี่ สวยงามค่ะพี่น้องก้อยคือสีหวานค่ะ พี่น้อง อุ้ยสะอ่อนค่ะหุ่นพุ่นอีกดอกนึงปะตามมาค่ะทุกคนมา ใส่ตะกร้าไว้ค่ะ ดอกนี้ให้งามมากค่ะมั้ย นี่ อือหือ เบิ้ง อู้ น่ารักค่ะค่ะตะมูตะมีค่ะทุกคน พออีกแล้วจ้า นี่ นี่อีกดอกนึงค่ะพี่น้อง อือ บ่เห็นพี่น้อง <laughs> ดอกน้อย <laughs> ดอกน้อยจะมาจากทางไหนเด้อ นี่ค่ะ งามคักค่ะ พออีกแล้วค่ะพี่น้อง อืม เห็ดปวกน้ำฝนขายาวๆ พออีกแล้วจ้ะพี่น้องสองดอก อุ้ยขายาว โอ้โห ขายาวมากค่ะทุกคน พออีกแล้วพี่น้อง นี่ นี่อีก สองดอกค่ะ ตะมุตะมิ ไป พี่น้องพ่ออีกสองดอก กำลังงามเลยค่ะ ขายาวมาก โอ้โห ดู พุ่นอีกดอกนึง นี่ค่ะ ไปต่อเลย โอ้ยพี่น้องพออีกสองดอก งามงาม เฮ้ย มันเริ่ม แล้ว เถาแล้วพี่น้องนี่ งาม ไปแล้วค่ะ สวยงามค่ะ ขายาวตะมุตะมิ เห็ดไข่นี่มันคืออันออกแบบนี้พี่น้องน่ารักตะมุตะมิค่ะมื้อนี้กลับมาเก็บเห็ดกับพ่อบ้านอ่ะเถอะ ใส่ตะกร้าเลยค่ะนี่ นี่ ผลงานวันนี้จ้าเห็ดปวกน้ำฝนค่ะพี่น้องกับพ่อได้แกงหนึ่งอยู่ปนหนึ่งอยู่ค่ะตามภาษาบ้านเฮาเนาะช่วงนี้ยังออกว่าหลายค่ะมันโมเมนเห็ดปวกจิกมันเป็นเห็ดปวกน้ำฝนออกมองละดอกย่างไปค่ะนนพ่อบ้าน มื้อนี้ขอบคุณหลายเด้อค่ะที่เข้ามารับชมคลิปสาวแนนแฟนเพจค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง